Mika Collagen ได้รับผลวิเคราะห์ตามมาตรฐานของ เจ เอฟ อาร์ แอล นะฮะ เจ เอฟ อาร์ แอล เนี่ยเป็น lab ของญี่ปุ่นนะครับที่ได้รับความไว้วางใจและได้รับความน่าเชื่อถือจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จากทางด้านสากลด้วยเอาละครับและนี่ก็คือผล Certificate of Analysis ของมิกะนะครับที่ได้รับจาก เจ เอฟ อาร์ แอล นะฮะเราไปดูในรายละเอียดนิดนึงว่ามีการตรวจอะไรบ้างนะครับก็จะมีการตรวจเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นคอลลาเจนแท้ๆนะครับแล้วก็มีปริมาณกรดอะมิโนหรือมีเปปไทด์ไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์ในปริมาณที่ดีนะครับเป็นปริมาณที่สามารถนำไปสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้ Mika Collagen เนี่ยฮะได้ชื่อว่าเป็น low molecular weight fibroblast growth initiating collagen นะครับถ้าแปลตาม definition นี้นั่นหมายความว่า Mika Collagen เป็นคอลลาเจนที่มีขนาดโมเลกุลเล็กนะครับแล้วก็การวัดขนาดของ molecular size นะครับว่าใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับก็ในนี้ก็จะเห็น molecular weight ของ dipeptide content เนี่ยจะไม่ใหญ่กว่า สองร้อย ดาลตันนะครับมีการการันตีคอลลาเจน dipeptide content นะฮะไม่น้อยกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
คอลลาเจนไดเปปไทด์ยังมีข้อดีในเรื่องของการออกฤทธิ์ที่รวดเร็วกว่าไตรเปปไทด์แล้วก็มีค่าชีวประสิทธิผลหรือ bioavailability นะครับที่สูงกว่าคอลลาเจนชนิดอื่นคอลลาเจนไดเปปไทด์สามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้ได้แบบ Active Transport และไม่จำเป็นจะต้องไปผ่าน First Pass Metabolism ที่ตับครับคอลลาเจนไดเปปไทด์จะสามารถออกฤทธิ์ในการกระตุ้นไฟโบรบลาสต์ได้เลย
การันตีประมาณ content ของไฮดรอกซีโพลีนนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดทุกท่านอยากจะดูว่าคอลลาเจนที่สเปคหนึ่งเนี่ยนะครับมันเป็นของแท้หรือไม่เราสามารถดูได้จากเปอร์เซ็นต์ไฮดรอกซีโพลีนนะครับโดยการเอาไฮดรอกซีโพลีนเนี่ยตัวอย่างของ Mika Collagen เนี่ยนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ไปคูณด้วย แปด conversion factor ของมันคือ แปด นะครับเราจะได้ประมาณ เก้าสิบสาม นั่นแปลว่า Mika Collagen เนี่ยมีคอลลาเจนเข้มข้นอยู่ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แทบจะร้อยแล้วนะครับแล้วก็ protein content เนี่ยประมาณไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นคอลลาเจนที่ดีนะครับควรจะมีผลของการวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์ไฮดรอกซีโพลีนเพื่อระบุว่ามันเป็นคอลลาเจนแท้ๆนะครับแล้วก็ให้เห็นถึงปริมาณของ dipeptide content แล้วก็เห็นถึง molecular weight หรือไซส์ของโมเลกุลของตัวคอลลาเจนด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับลักษณะของผง Mika Collagen นะครับจะเป็นสีขาวนวลนะครับแล้วก็ละลายน้ำได้ดีครับละลายน้ำสมบูรณ์นะฮะอันนี้เป็นการละลายในอัตรา ห้า กรัมต่อน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับจะได้สารละลายสีเหลืองอ่อนนะครับใสมีกลิ่นบางนะครับผม